สบายดีมาพบก,กับสองเอาใส่เต็มเกาเนาะสิพาพี่น้องมาเบ่งปล่อยปลาเนาะหลังจากเอาใส่เห็ดน้องไม่แดวแล้วก็สิเอาปลาอยู่อุ้งตัวเก่าเนาะมาปล่อยใส่เดือหน่อยกับปั่นพี่น้องเนาะปั่นพี่น้องไปกินแบง่งคนละสามสี่โตเนาะ ก็นั่นก็เอาใส่ก็สิปล่อยปล่อยลงน้องใหม่เนาะกบ๊บก็มาอยู่ละเนี่จะไหนโตไปตัวนี้เอาใส่สิเอาปลานอยมาใส่ละก็ไอ้มันใหญ่หน่อยหนึ่งก็จะสิเอาไปปล่อยในน้องเห็ดใหม่คือเก่าเนาะนะ นี่น้องหม่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องปล่อยตัวไนมีตัวผู้ตัวเมย์มังเถอะมันผสมพันธุ์กันเองอยู่ในนีนนต่ตามแค้มตามมันเอาใส่กระสิเอาพักเอาพักเอามะเพ็ดกะเข่อยังไปปลูกใส่เนาะเอาหอม พอได้เก็บกินส่วนหน่อยลังบานเนาะตัวนี้เป็นตัวผูประดุกเนาะเป็นตัวผูตัวยาวเนาะตัวผูจะยาวตัวเอาใส่ไปปล่อยทมิตรเป็นตัวแม่ โอ้คนดีใจได้น้องไม้นาไม่เนาะเป็นอิสระะได้ไปจากเคยอยู่เนาะองค์แคบบเนาะไปอยู่บอลกงกวงโม่าสัตวมบ,บาคนเนาะนันก็สบายสบายใจในเฮดได้มีความซุขเนาะมีน้องเนาะอยู่กับหัวกับสวน อยู่หลังบานถึงว่ามีเนื้อทีน้นอยเล็กๆนเนาะแต่มันกน็ความสุขทางใจนี่ตื่นมาก่มาเกือเป็ดเกือไก่มาเกือปูเปปกือปลากมีความสุขเบิงเป็ดบ่เคือเนาะ,นะชีวิตคนเฮาเนี่แหละพี่น,น้องเอ้ยมีมีกินเนาะ อยู่หรือกินหาทุกคนหาหาแล้วก็มาซื้อกินคือเก่ากินว่าเดี๋ยวก็ไปหาอีกเป็นวงเวียนของชีวิตอันโมมีอันกินเลียวก็พิชกันเทียงกันเนาะส่วนหลายคนในห้องเป็นแนวนั้นเนาะมีอันอยู่อันกินมีพักหน้าอ่างหยาเขาบริเวณของตลาดเนาะเก็บตามแคมหัวแคมสวนมันก็ถึงว่าบูมีเงินเน่ะมันก็พออยู่ได้เนาะ อาหารการกินเงินกับบูมี่มายั้งกับบูมีกัโอ้ยอันทีกินกับบูมี่ทองแห้งอยู่กับพิดกันเนาะบางครั้งเฮ็ดเกษตรนี่อันพี่น้องนี่ว่าทานผักส้มผู้ใดมีเนื้อทีละลายกับเฮ็ดโเซียดอกดินนะเนาะเผื่อเศรษฐกิจพอเพียง เฮียนอยู่ันกินไป,ไปกินก็นเอาอนู้อน้องตัวเองอเทอยบ่สวนตัวเองเนาะตทืองเทองเอาผ้าหอมมาใส่เนาะผาเฟืองปกอีไก่ใส่หุ่นขอกปุยขอกเนาะออนะออใส่เคมีใส่ปุยขอ,อกเฟืองปกนาดินไป อใส่สีปอยปลาร่วมนวนเนาะวันนี้เนาะฝากกดติด,ดาม Subscribe เอาใส่ในเด้อ